สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Saber DX DOGOUKEN GEKIDO สำหรับดาบเล่มนี้ก็เป็นอาวุธประจำตัวของ Kamen Rider Buster นั่นเอง ช่วงนี้ของเล่นจาก Kamen Rider Saber ก็ออกมาไม่เยอะนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสมาตามเก็บดาบเล่มเก่าๆที่ยังขาดอยู่ แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Buster ดาบโดโกเคนเกคิโด เกนบุชินวะ Wonder Ride Book ในส่วนด้านข้างก็เช่นกัน ด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆของดาบเล่มนี้ และนี่ก็คือดาบโดโกเคนเกคิโดที่จะมาในธีมสีเงิน gunmetal ตัดกับสีส้ม สำหรับรายละเอียดในส่วนด้านหน้าก็จะมีอักขระของ Kamen Rider Saber ที่เขียนไว้ว่าโจมตีด้วยดาบยักษ์แห่งปฐพี ช่องสำหรับใส่ Wonder Ride Book ด้านบนก็จะเป็นที่เสียบ book สำหรับการใช้ท่าไม้ตาย ปุ่มกดสำหรับการเล่นเสียง และ emblem ของ Kamen Rider Buster ในส่วนด้านหลังก็จะมีลำโพงและช่องใส่ถ่าน แล้วก็ลองมาเทียบขนาดกับดาบไคเอนเคนเรกะกันดูบ้าง ก็เรียกได้ว่าใหญ่กว่ามากเลยทีเดียว สำหรับ Wonder Ride Book ก็คือเกนบุชินวะที่มาในธีมสีเงิน ด้านหน้าก็จะเป็นชื่อหนังสือเกนบุชินวะตำนานเต่าดำและรูปของเต่าดำเกนบุ ด้านล่างก็จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ในหมวดสัตว์ในตำนาน เมื่อเปิดมาด้านในก็จะเป็นรูปของเกนบุ ในส่วนหน้าของการแปลงร่างก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Buster รายละเอียดต่างๆก็คือเกนบุชินวะ เต่าดำหุ้มเกราะรวมกับดาบศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ในตัวของคุณ เนื้อเรื่องของหนังสือเล่มนี้ก็คือ กาลครั้งหนึ่งได้มีสัตว์ในตำนานที่มีพลังของเกราะอันแข็งแกร่งและทำหน้าที่เป็นหนึ่งในสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มาลองแปลงร่างกันดูเลย
玄武神話。かつて四聖獣の一角を担う強靭な鎧の神獣がいた。玄武神話。一刀両断。激怒重版絶対走行の大剣が奥方より大いなる一撃を叩き込む。
และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Buster สำหรับคำบรรยายก็คือ เกนบุชินวะ หนึ่งดาบฟาดฟัน ฟาดฟันให้แหลก โดโก โดโก โดโกเคน เกคิโด ดาบปัตภีพิมพ์ใหม่ ดาบหุ้มเกราะสมบูรณ์แบบ นำพาการโจมตีมหาศาล ยิ่งกว่าทางเหนือ สำหรับการใช้ท่าไม้ตาย ก็ต้องเอา book มาอ่านที่ด้านบน ซึ่งก็จะสามารถอ่านได้สามครั้ง สำหรับคำบรรยายก็คือ เกคิโด ท่าไม้ตายการอ่าน โจมตีแบบไม่เลือกหน้า ส่วนคำว่าโดกอน ก็จะแปลได้ว่าเปรี้ยง สำหรับการใช้ท่าไม้ตาย ก็จะมีเสียงอีกรูปแบบหนึ่งที่มาแบบแรนดอม ก็จะเป็น เกคิโด ท่าไม้ตายการอ่าน โจมตีเข้าจุดตายแบบไม่เลือกหน้า
玄武神話。玄武神話。
สำหรับท่าไม้ตายที่สองและที่สามก็จะเป็นการเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ให้ยาวขึ้นสำหรับท่าไม้ตายที่สองและที่สามก็จะเป็นการเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ให้ยาวขึ้น
とある少年がふと手に入れたお豆が巨大な木となる不思議な話。とある少年がふと手に入れたお豆が巨大な木となる不思議な話。
ส
玄武玄武玄武。なるほどなるほど。習得参戦。かつての神獣の力が剣に宿り。か抜刀。玄武、かつての神獣の力が剣に宿り。必殺読破。玄武必殺撃ファイヤー。必殺読破。玄武必殺切りファイヤー。玄武神話。抜刀。二冊の本を重ねし時、聖なる剣に力が宿る。玄武ジャックと豆の木、二つの属性を備えし刃が研ぎ澄まされる。烈火抜刀。二冊の本を重ねし時、聖なる剣に力が宿る。玄武ジャックと豆の木、二つの属性を備えし刃が研ぎ澄まされる。必殺読破。玄武ジャックと豆の木、二殺撃ファファファイヤー。
必殺読破。烈火抜刀玄武ジャックと豆の木二殺切りファファファイヤー。三冊の本が重なりし時。玄武ヘッジホッグジャックと豆の木、三属性の力を宿した強靭な剣がここに降臨。烈火抜刀、三冊の本が重なりし時。玄武ヘッジホッグジャックと豆の木、三属性の力を宿した強靭な剣がここに降臨。必殺読破。玄武ヘッジホッグジャックと豆の木三殺撃ファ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 イヤー。必殺読破。烈火抜刀玄武ヘッジホッグジャックと豆の木三殺切りファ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 イヤー。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ DX DOGOUKEN GEKIDO ก็ต้องเรียกได้ว่าลูกเล่นไม่เยอะสักเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ก็ทดแทนมาด้วยความใหญ่ของดาบเล่มนี้ ที่เวลาเล่นแล้วก็เต็มไม้เต็มมือดีนะครับสำหรับตอนนี้ Kamen Rider Saber ก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงสุดท้ายของเล่นต่างๆ ก็ออกมาแทบจะครบแล้วนะครับ และสำหรับช่วงนี้ใครที่จะมาตามเก็บดาบเล่มเก่าๆ ก็น่าจะพอหาได้ในราคาที่ไม่แรงมากด้วยนะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ